สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาคิดอะไรยังไงกับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นคิดยังไง ไพ่ The World เกิดขึ้นนะครับเป็นไพ่ คิงถือไม้10ถ้วยเลยนะครับ มีไพ่ Nine of Wands ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนก็คือเป็นไพ่ Eight of Cup นี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคิดอะไรยังไงกับตัวคุณกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับ6ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Wands ไพ่ The Star ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Moon อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่3ถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูนะครับไพ่เนี่ยแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวสิงห์เนี่ยเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่เขาอาจจะมีความรู้สึกอาจจะยังมี passion กับตัวคุณค่อนข้างเยอะอยู่นะและเขาอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองยังสามารถเติมเต็มความรู้สึกหรือยังอยากไปต่อกับตัวคุณอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอาจจะอยากเคลียร์ปัญหาเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนแต่ในสำหรับบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า มันอาจจะสายไปหรือเปล่ากับในเรื่องของการที่คุณจะมาเคลียร์อะไรตอนนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นได้อันนี้แล้วแต่ตัวคุณเลยเนาะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะพร้อมตอนเนี้ยนะครับว่าเขาอยากจะเคลียร์ตอนเนี้ยก็อาจจะอยากเคลียร์ตอนนี้ก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเคลียร์ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนี้คุณไม่อยากเคลียร์แล้วอันนี้มันก็เป็นการตัดสินใจของคุณเนาะเพราะว่าดวงนี้มันคือดวงความรักของคุณคุณก็ตัดสินใจความรักของคุณไปเลยนะครับแต่ไพ่อยากจะแนะนำว่าตอนนี้เหมือนเขาต้องการที่จะเหมือนกับเคลียร์นะครับให้กับตัวคุณได้แล้วสำหรับใครที่ยังรออยู่นะครับว่าเขาจะเคลียร์ให้ได้ไหมนี่แหละกำลังจะมีโอกาสแนวทิศทางของการที่เขาจะเคลียร์ให้คุณได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ อยากจะรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะรู้ว่าเขายังรักคุณไหมเนี่ยนะครับยังมีโอกาสที่เขายังรักคุณอยู่เพราะว่ายังมีไพ่10ถ้วยเป็นตัวตนของเขาแปลว่าเขายังมีความหวังอยู่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือยังมีคุณอยู่ใน ความรักที่เขายังมีคุณอยู่ในจิตใจยังอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่ดีอยู่นะครับถึงแม้มันจะมี negative บ้างมีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างบางทีอ่ะมันก็ต้องใช้เวลากับการปรับมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติบางอย่างอ่ะคุณคิดได้แต่เขาอาจจะยังคิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกับตัวคุณตัวคุณเองอาจจะใส่ใจรายละเอียดเยอะมากนะครับหรืออาจจะคาดหวังกับเขาเยอะเกินไปแต่เขาอ่ะเหมือนสบายๆไม่ได้ไปแบบเหมือนวางอนาคตวางแผนขนาดนั้นน่ะมันก็เลยอาจจะทำให้เขาอ่ะต้องใช้เวลากับการคิดบ้างแต่ตัวคุณน่ะมีความรู้สึกที่อาจจะดูร้อนอกร้อนใจมีความรู้สึกอยากจะได้คอมมิตเมนต์เร็วอ่ะนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยกำลังขึ้นเป็นมหาอุดนะครับอยู่ในราศีเมษเป็นราศีที่ร้อนแรงที่สุดได้ตำแหน่งที่เจิดจรัสที่สุดแต่นะครับคุณถูกดาวราหูบดบังทำให้การที่คุณเองนะครับคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะพ่ายแพ้ต่อคู่ครองคนรักของคุณได้นะครับ ถามว่ามันพ่ายแพ้แบบไหนมันไม่ได้พ่ายแพ้ในลักษณะที่ว่าเขาจะหลอกเขาจะโกงหรือเขาจะหักหลังคุณอะไรแบบนั้นซะเสมอไปจริงๆมันมีโอกาสนะถ้าตามโหราศาสตร์ไทยนะครับแต่ถ้าในทาง ไพ่ยิปซีเนี่ยไม่ได้บอกแบบนั้นแค่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการที่เราพยายามทำอะไรเนี่ยมากจนเกินไปเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ของความรักความสัมพันธ์จนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะแพ้นะครับแพ้ต่อโทสะแพ้ต่ออารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ถูกเขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ถูกปลดปล่อยพลังงานแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไปในทิศทางที่คุณต้องการแบบ 100% หรือ control ได้แบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยพยายามลดอีโก้ลดความเป็นตัวของตัวเองลงบ้างเพราะถ้าเกิดเราคิดหรือตัดสินใจทำอะไรด้วยอีโก้น่ะสุดท้ายอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆอ่ะมันไม่ถูกคลี่คลายแต่มันมีแต่จะสร้างแผลแล้วก็สร้าง ปัญหาความทุกข์ให้กับตัวคุณไม่รู้จักจบและจักสิ้นด้วยนะครับมันจะติดเป็น mindset ของคุณไปหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับว่าการเป็น negative เนี่ยมันจะเป็นบาดแผลในใจสังเกตดูคุณอาจจะไม่รู้เพราะตัวคุณเองอาจจะไม่ได้แบบศึกษาหรืออาจจะไม่ได้แบบมองอะไรแบบนั้นแต่ตัวผมอะได้รับคำปรึกษาจาก เขาเรียกว่าอะไรนะลูกดวงนะครับมากมายเป็นร้อยเป็นพันดวงนะครับที่มาปรึกษาเนี่ยยังไงอ่ะผมก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งแหละถึงแม้ผมจะไม่ 100% หรอกเพราะผมไม่ใช่ตัวคุณจะต้องตัดสินแทนคุณถูกไหมแต่ว่าผมเนี่ยพอรู้ว่าเหตุผลของตัวคุณเนี่ยทำเพื่ออะไรนะครับหรือต้องการอะไรแล้วเขาเนี่ยทำเพื่ออะไรและเขาต้องการอะไรเนี่ยผมพอที่จะสรุปและ คาดคะเนได้ว่ามันเป็นแบบนั้นและยิ่งประกอบกับไพ่เนี่ยมันก็ยิ่งเหมือนกับมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนในมุมแบบนั้นเป็นต้นผมไม่ได้ใช้อารมณ์ของตัวเองพูดไงครับนะประมาณนั้นเราเอาความรู้สึกเป็นกลางนะครับกับการที่เรามาพูดแบบนี้เป็นต้นมันอาจจะถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจคุณก็ได้เพราะนั่นมันคือความคิดของเขาเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรสำหรับชาวสิงห์กันบ้างไพ่เนี่ยแนะนำว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเขากำลังจะเปิดรับตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิม10ถ้วยมา10ถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยใครที่มีการวางแผนนะครับที่อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีความรักความสัมพันธ์อยากจะมีงานมั่นหมายงานแต่งงานบอกเลยว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมี3ถ้วยกับ10ถ้วยมามันแปลว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วแต่นะครับไม่ได้แปลว่ามันจะมาโดยง่ายนะให้คุณเข้าใจว่ามันต้องยากอีกหน่อยคำว่ายากอีกหน่อยเพราะอะไรตามจริงแล้วอ่ะไพ่อยากจะบอกว่าตัวคุณเองอ่ะจะต้องปล่อยวางกับความรู้สึกสิ่งต่างๆมากกว่านี้ก่อนเพราะอะไรครับมีไพ่ The Star ด้วย The Star แปลว่าคุณเองต้องรู้จักปล่อยวางกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันเป็น toxic หรือความรู้สึกที่คุณไม่ถูกตอบโจทย์ในอดีตนะครับอะไรที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่โอเคกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณในอดีตคุณต้องไม่รื้อฟื้นมันกลับมาคุณต้องไม่เอาอดีตมาตัดสินในปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีความสุขความสมหวังอย่าง10ถ้วยได้นั่นแปลว่าตัวคุณเองต้องเติมเต็มหรือต้องพยายามที่จะ up ตัวเขา cheer up เขาให้มากกว่านี้นะครับแล้วตัวคุณจะมีความสุขความสมหวังเพราะตัวเขาเองต้องการที่จะให้คุณนะครับเป็นคนที่เสริมสร้างพลังงานความสุขความมั่นใจให้กับตัวเขามีไพ่แบบนี้คือไพ่10ถ้วยเห็นไหมครับเขาต้องการกำลังใจกับตัวคุณเพื่อให้ผลักดันให้เขาไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายก็คืองานแต่งงานหรือ commitment ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นไพ่บอกว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเพราะเขาจะเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่มัน เป็นไปในอนาคตข้างหน้านะครับเขาอยากจะเคลียร์ปัญหานะครับเคลียร์อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในอดีตมีไพ่ The World The World หมายถึงการจบสิ้นกันที่อาจจะอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่คือการพลังงานที่ดีกับการที่เขาอยากจะเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคกับสิ่งที่เขาอยากจะหลุดพ้นนะครับอย่างที่บอกแหละมีไพ่ The World กับไพ่ใบนี้คือThe Star นะครับเขาอยากจะมีความหวังใหม่ที่ไม่ใช่ความหวังที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ เจ็บปวดนะครับหรืออะไรที่มันแบบ toxic ในอดีตเนาะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆมันเป็นปัญหาที่อาจจะดูวิตกกังวลสำหรับตัวเขานะค่อนข้างเยอะเหมือนกันตัวคุณเองอ่ะวิตกกังวลตัวเขาก็วิตกกังวลไม่แพ้กับตัวคุณนะเพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลย9ไม้เจ็บก็ทนอยู่นะครับนะเจ็บก็ทนแต่บางทีไม่พูด แล้วก็มีไพ่ใบนี้ด้วย The Moon The Moon แปลว่าอะไรครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบหวาดระแวงรู้สึกเหมือนกับมีปัญหากับความคิดที่มีต่อคุณนะครับอะไรแบบนั้นเป็นต้นเขาก็อ่านคุณไม่ออกหรอกเพราะเขาก็เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ toxic ระหว่างกันและกัน เพราะต่างคนต่างไม่พูดความจริงการที่คุณกับเขาทะเลาะกันในอดีต นะครับมีใครพูดความจริงบ้างไหมบางคนอาจจะพูดความจริงก็จริงแต่ มันมีหลายคนแน่นอนที่ไม่พูดความจริง1นะครับสาวไส้ให้กากินแปลว่าอะไรเหมือนกับว่ามีอะไรก็พูดออกมาหมดเลยนะครับพูดออกมาในลักษณะที่ว่าพูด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 ออกมาคิดอะไรได้พรั่งพรูออกมาคือใส่เต็มใส่ไม่ยั้งเลยนะครับนะโบยกันไปโบยกันมาแบบนั้นเป็นต้นแต่สิ่งที่พูดไม่จริงคืออะไร ตอนเนี้ยคุณยังรักเขาเต็มเต็มเต็มอ่ะหรือเขายังรักคุณแบบเต็มเต็มอ่ะแต่ต่างฝ่ายต่างพูดบอกว่า ไม่รักแล้วอยากไปก็ไปอยากไปก็เชิญอะไรแบบเนี้ยเลิกกันไหมล่ะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบท้าเลิกท้าหย่ากันอะทั้งที่ตามจริงใจยังไม่อยากให้เขาไปนะ หรือเขาไม่อยากให้คุณไปนะแต่ก็พูดกันอะเพราะอะไรเพราะอารมณ์ความรู้สึกมันพาไปไงเพราะตอนนั้นอะมันสุดจะทนแล้วจริงๆมันถึงขีดสุดแล้วไงนะครับแต่ทั้งที่ใจเนี่ยอยากจะยื้อไว้อยากจะเกาะขาไว้ด้วยไม่อยากให้ไปด้วยซ้ำแต่ก็ต้องพูดว่าไปเถอะอะไรแบบนั้นเป็นต้นบางทีไล่สาปส่งไปเลยมันก็มีนะครับหลายคนเนี่ยมาถามผมเนี่ยไล่เขาไปเองแต่มาถามผมว่าเขาจะกลับมาไหม เห็นไหมมันตรงไหมไม่ตรงหรอกคำพูดเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะใช้อารมณ์นะดังนั้นน่ะอย่าเอาคำพูดอย่าเอาอะไรทุกอย่างนะมาตัดสินเกินไปว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้บางทีด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเราอะเรานอยไปเองอะแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบเราก็ได้ดังนั้นน่ะเราอะนะครับกับเขาน่ะบางคนอาจจะเลือกที่จะ move on กับความรู้สึกด้วยพอรู้สึกว่าณขณะนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยพลังงานลบมากๆเลย toxic สุดๆนะครับกับการที่เรากับเขาทะเลาะกันน่ะ เจ็บแล้วเจ็บอีกแหวกแผลเลยแบบนั้นเป็นต้นนะคือ เจ็บเหมือนเจ็บที่สุดที่เท่าที่เจ็บแล้วนะครับมันก็ยังเจ็บไม่เท่ากับตอนที่เลิกกันไปอะนะครับเพราะในใจยังค้างคากันอยู่ยังมีความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังต้องเคลียร์อยู่ยังมีความรู้สึกที่ยังจบไม่ลงอ่ะยังอยากให้กลับมาอยู่แบบนั้นเป็นต้น นะครับมันก็เป็นอาการกระอักกระอ่วนใจดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าบางทีเราอย่าฝืนความรู้สึกตัวเองมากเกินไปเพราะบางทีการที่เราโกรธกันมันจะทำให้เราบันดาลโทสะทุกอย่างนะครับไม่อยากจบก็ต้องจบนะครับถูกบีบบังคับให้ต้องจบเพราะตัวเองเป็นคนฝ่ายที่พูดเองนะครับสบถออกมาเองพูดเองหรือทำร้ายจิตใจกันเองนะครับขับไล่กันเองว่ากันเองมันก็ทำให้ทุกอย่างอาจจะดูแย่ไปทั้งที่ตามจริงยังอยากมีอนาคตร่วมกันยังอยากมีอะไรที่ดีต่อกันนะครับแบบนั้นดังนั้นวิธีการที่คุณจะเอาชนะใจเขาได้นะหนึ่งนะครับคุณต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยการที่เราจะอย่าเพิ่งไปผูกติดกับความรู้สึกกับเขามากเกินไปเพราะอย่างที่บอกว่าคุณยิ่งต้องการคำตอบ คำตอบของคุณนั้นมันจะบิดมันจะเบี้ยวมันจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะครับคุณไปถามเขา99% เขาตอบว่า no เขาตอบว่าไม่แต่ถ้าเกิดคุณนะครับอดทนรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งให้เขาใจเย็นแล้วคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับตัวเขาก่อนเขาจะรู้สึกประทับใจและอยากจะมีอะไรที่ตอบรับกับสิ่งที่คุณเป็นถึงแม้มันจะไม่ 100% เพราะเขาอาจจะหมด passion กับคุณแล้วก็ได้เพราะมันอาจจะเป็นอดีตที่เจ็บช้ำมานานแล้วเขาอาจจะไม่ทนแล้วก็ได้อันนี้มันแล้วแต่กรณีแต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณเอาชนะใจเขาได้นะครับให้เขายอมรับจากไพ่6ไม้ได้มันคือชัยชนะนะครับสำหรับตัวคุณมันคือสิ่งที่คุณหวังไว้มันจะเป็นจริงแต่คุณต้องใช้เวลากับการอดทนความรู้สึกที่อาจจะแบบว่าเบื่อหน่ายนิดนึง Two of Wands ถ้าคุณยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่นะครับคุณยังมีความมั่นคงอยู่คุณจะได้รับความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ แล้วสามารถที่จะยอมเขาได้บ้างก็ยอมไปแต่บางคนบอกว่ายอมมาเยอะแล้วนะครับยอมมาแบบนั้นแบบนี้แล้วนั่นแปลว่าตัวคุณเองอะยอมเขามาตั้งแต่แรกมันก็ต้องยอมต่อไปและมีแต่ต้องดักข้อขึ้นเพราะอะไรครับเพราะตัวเรายอมมาตั้งแต่แรกอะนะคุณจะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อคุณยอมเขาตั้งแต่วันแรกแล้วอะมันก็อาจจะแบบว่าคุณต้องยอมเขาตลอดไปนะครับแบบนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรทำเพราะอะไรเพราะว่าบางทีคุณทำผิดพลาดมาตั้งแต่อดีตแล้วคุณจะมาบอกว่าคุณจะยอมให้เขาอีกได้เหรอใช่แล้วจะยอมได้ยังไงล่ะในเมื่อคุณยอมให้เขาทำตั้งแต่แรกแล้วอะยอมให้เขาเหนือเราตั้งแต่แรกโดยที่เราไม่สะกดข่มเขาตั้งแต่หมายถึงว่าไม่ใช่สะกดข่มนะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าคุณไม่ได้แบบไม่ได้อยากแบบ คือพูดง่ายๆถ้าเขาทำไม่ดีกับเราอะเราก็ควรจะต้องบอกกล่าวเตือนกับเขาตั้งแต่แรกแต่ในเมื่อคุณปล่อยปละละเลยจนมาถึงวันนี้นะครับแล้วคุณยอมเขาจนไม่มีทางที่จะให้เดินต่อแล้วอะแล้วคุณจะเรียกร้อง อะไรอะถูกไหมเพราะว่าคุณให้เขาหมดแล้วไงแล้วคุณจะเรียกร้องอะไรได้อีกล่ะเพราะคุณไม่ได้จับไพ่เหนือไพ่ตายอะไรกับเขาแล้วไงถูกไหม The Emperor นั่นแปลว่าเขาชนะคุณเห็นเห็นเลยนะครับคุณก็เป็นฝ่ายที่ต้องพ่ายแพ้ต้องตกเป็นภาระความรู้สึกหนึ่งนั้นถ้าแบบนี้แปลว่าคุณต้อง move on เพราะคุณอยู่กับเขาอาจจะลำบากแล้วเพราะคุณยอมเขามามากเกินไปแล้วนะครับคุณอาจจะเจ็บปวดอย่างที่รู้สึกแล้วนะมันอาจจะไปต่อกันยากแล้วสำหรับใครบางคนนะครับหลายคนอ่ะไม่แกะไม่เจาะไม่ลึกไม่อะไรเลยแล้วก็แบบคอมเมนต์ไม่รู้อะว่าคอมเมนต์อะไรมาบ้างอะเอาแต่ความรู้สึกตัวเองมาโดยที่ไม่เอาเหตุผลนะครับอะไรแบบนั้นอะผมก็ไม่อยากจะอะไรมากเกินไปหรอกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดตัวคุณเองคิดได้คุณคงไม่เดือดร้อนแบบนี้ถูกไหมดังนั้นน่ะ ไพ่คิงถือไม้อันนี้ขึ้นราศีเมษราศีธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูเนาะก็มีโอกาสแนวโน้มที่อาจจะคุยคบหรือดิวอยู่แบบนี้เป็นต้นอาจจะมีโอกาสของการแบบคลี่คลายสถานการณ์มองการไกลในระยะยาวแล้วคุณจะสำเร็จและ complete ได้เพราะว่าเขาเริ่มเปิดใจยอมรับกับคุณมากขึ้นแต่อย่าเอาอดีตมาทับถมกันก็พอสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ